โครงการสร้างความตระหนักและการมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาเกาะสมุยสู่เมืองต้นแบบลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างยั่งยืนอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ท่านกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้ จะเป็นเบื้องต้นของโครงการที่เราเข้ามาสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงในเกาะสมุย เป็นกระบวนการมีส่วนร่วมที่เราไม่ได้ บอกคนสมุยว่าจะต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้แต่เรามาชวน คนในเกาะสมุยว่า อยากเห็นเกาะสมุยพัฒนาไปข้างหน้าอย่างไร จะเป็นเกาะที่สนับสนุนก่อให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างไร และกระบวนการเหล่านี้ จะเป็นต้นแบบของการมีส่วนร่วมในโครงการใดๆก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่รัฐรัฐสั่งมาว่าให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ถึงแม้เอเปกกำลังมองว่าอยากจะเห็นต้นแบบของกระบวนการมีส่วนร่วม ต้นแบบของการลดโลกร้อนก็ตามแต่ถ้าคนสมุยบอกว่าเอ๊ะไม่แน่ใจ จะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องถามคนเกาะสมุยว่า ท่านอยากเห็นเกาะสมุยที่จะส่งมอบ เกาะสมุยให้ลูกหลานในอนาคตอย่างไรท่านผู้ชมครับ กระบวนการที่ท่านกำลังจะได้ชมต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เรากำลังจะสร้างต้นแบบอย่างแท้จริงของการมีส่วนร่วม ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เชิญรับชมได้แล้วครับ
สมุย ดินแดนมนต์เสน่ห์แห่งทะเลอ่าวไทย สมุยเป็นเกาะที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีพื้นที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสามของประเทศไทย รองจากเกาะภูเก็ตและเกาะช้าง พื้นที่กว่า สองในสาม ของเกาะเป็นภูเขา อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ แหล่งน้ำ ผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ ชายหาดที่สวยงาม และทรัพยากรทางทะเล เอื้อต่อการทำเกษตรกรรม และการท่องเที่ยว ซึ่งจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ซึ่งมีผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนในเกาะ ธรรมชาติที่สวยงามดังกล่าว ทำให้ผู้คนกล่าวขานปากต่อปาก ในสังคมโลกาภิวัตน์ที่โลกแคบลง นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สามารถเข้าถึงข้อมูลได้โดยง่าย สมุยจึงเป็นที่รู้จัก และผู้คนจึงพากันหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวได้แก่ธุรกิจขนส่ง ท่าเรือ โรงแรม ร้านค้า และห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ร้านอาหาร และธุรกิจบันเทิง เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว การเติบโตดังกล่าว สอดคล้องกับการบริโภคที่มากขึ้น ความต้องการพลังงานที่มากขึ้น มลภาวะที่มากขึ้น และขยะที่มากขึ้น หากไม่มีการจัดการที่ดี อนาคตของเกาะสมุยจะเป็นอย่างไร
แล้วก็เห็นการพัฒนา ค่อนข้างจะ รวดเร็วมากนะครับแต่เท่าที่เราสัมผัสดูแล้วมัน เป็นไปอย่างไม่มีระเบียบแบบแผนมันก้าวกระโดดเกินไป
สมุยจึงเป็นพื้นที่ที่ต้องพัฒนาการจัดการในหลายๆด้าน ทั้งด้านสังคม สุขภาพ และสิ่งแวดล้อม ชาวสมุยได้มองเห็นปัญหาเหล่านั้น จึงได้รวมตัวกันเป็นองค์กร อาสาสมัครต่างๆ เพื่อได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาแผ่นดินสมุยที่เขารัก เพื่อให้การพัฒนาเป็นไปอย่างยั่งยืน เราต้องค้นหาว่าชุมชนต้องการอะไร ชาวสมุยก็เช่นกัน จะต้องเป็นผู้ค้นหาปัญหา ศึกษาผลกระทบที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไข และลงมือสร้างฝันเหล่านั้นด้วยตนเอง เพื่อให้ทุกฝันของชาวสมุยเป็นความจริง วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นหน่วยงานกลางที่ทำหน้าที่ประสานงาน เพื่อให้ชาวสมุยทุกภาคส่วน ซึ่งได้แก่ราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน กลุ่มผู้ประกอบการ หน่วยงานท้องถิ่น เอ็น จี โอ และประชาชนชาวสมุยมาร่วมกันตอบคำถามที่ว่า อยากให้อนาคตของสมุยเป็นอย่างไร
มันเกิดต้องความระแวงขึ้นมาก่อน เอ๊ะเขาจะให้อะไรเขาจะทำอะไร เขาจะให้หรือเขาจะเอา มันมัน มันมันกำลังชั่งใจอยู่
แล้วพี่ก็บอกไม่แน่ใจว่าคืออะไรก็อยากจะรู้ว่าเขาทำอะไรกัน
ที่แรกมันห้าสิบห้าสิบใช่ไหมคะก็คิดว่าเอ๊ะเขาจะมาแบบไหนกับเรานะอะไรเงี้ยเขาจะมีแผนอะไรมาหรือเปล่า
รู้สึกว่ามันคงจะไม่ได้ผลนะคะมันเป็นอะไรที่กว้างมากมันยากที่จะเอามารวมกลุ่มกันและจับให้เป็นกลุ่มก้อนให้มันเป็นรูปธรรมอะค่ะ
ไป ศึกษาพื้นที่โดยเข้าไป พบปะกับผู้นำชุมชนนะคะแล้วก็กลุ่มราชการนะคะราชการที่ที่เกี่ยวข้องกับชุมชนเรามีการสื่อสารว่าเราเข้ามาเพื่ออะไรนะคะเราไม่ได้หวังผลประโยชน์ส่วนตน เราเข้ามาเพื่อเราเป็นคนกลางเพื่อที่จะเชื่อมส่วนต่างๆเข้ามาบูรณาการงานเข้ามาหากัน
แต่พอมาแล้วก็โครงการนี้ก็ดีดี
แล้วก็รู้สึกว่าเขาทำงานกันจริงจัง ก็เลยติดใจอะค่ะ
เกือบเกือบประมาณ แปดเก้า เดือนเนี้ยเริ่มที่จะ เห็นได้ชัดขึ้นว่าโครงการนี้น่าจะไปได้
ก็รู้สึกดีใจว่าโครงการนี้คงจะมาช่วยชาวสมุยให้มีความสุขแน่นอนค่ะ
มันกลายเป็นว่า เรามีต่อมอยู่ต่อมหนึ่งในคนเนี่ย ต่อมพลังเราได้หมอได้เปิดปุ่ม พลังออกมาแล้วกระแสออกมาแล้ว
เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง กระบวนการสานเสวนาหาทางออกจึงเป็นกระบวนการหนึ่งที่นำผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในแต่ละภาคส่วนมาแสดงความคิดเห็นโดยมีกติกาและการฟังความคิดเห็นของกันและกันอย่างตั้งใจเพื่อลดความไม่เข้าใจลดโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้ง หันมามองอนาคตร่วมกันเพื่อเกิดฉันทามติเพื่อนำไปสู่ทางออกที่เห็นร่วมกัน
ก็มีความรู้สึกดีใจนะคะดีใจที่เห็นการตื่นตัวของทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานประกอบการ ในส่วนของผู้ผู้นำชุมชนนะคะในส่วนของนายกสมาคมเกาะสมุยนะคะนี่อย่างนี้เป็นต้นนะคะที่ได้มองเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะไม่สามารถที่จะดำเนินการโดยคนหนึ่งคนใดต่างคนต่างทำได้ แต่ทุกคนก็จะต้องลงมือทำร่วมกัน แต่ก่อนที่จะลงมือทำด้วยกันได้ ก็ต้องมาร่วมกันมองเห็นภาพในอนาคตข้างหน้าร่วมกันก่อนนะคะนี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะคะ
ก็รู้สึกดีใจที่มีโครงการดีๆ แบบนี้เข้ามาในสมุย แล้วก็มีคนสมุยหรือคนที่มาอยู่สมุย เข้ามามีส่วนร่วม ในการคิด เพื่อที่จะทำยังไงอนาคต ที่เป็นอยู่ณวันนี้ให้ดีกว่าวันนี้ แล้วก็เผื่อลูกเผื่อหลานในอนาคต เพื่อที่จะได้ใช้ สมุยให้นานที่สุดเท่าที่คิดว่าจะทำได้
จากนั้นเป็นการลงพื้นที่จัดประชุมกลุ่มย่อยเพื่อเข้าถึงชุมชนต่างๆโดยตรง ในทุกตำบลในอำเภอเกาะสมุย ได้แก่ตำบลอ่างทอง ลิปะน้อย ตลิ่งงาม หน้าเมือง เมล็ด บ่อผุด และตำบลแม่น้ำ ในประเด็นหลักสามประเด็น คือ สังคม สุขภาพ และสิ่งแวดล้อม จากนั้นลงพื้นที่ครั้งที่สอง เพื่อสร้าง Mind Mapping เพื่อค้นหาปัญหาและร่วมกันหาทางออกของแต่ละปัญหา ซึ่งจะนำเสนอเป็นภาพตามจินตนาการของแต่ละกลุ่ม
อย่างพวกผมนี่เป็นชาวบ้านธรรมดา คือบางทีเรามีความคิด เรามีไอเดียอะไรมากมาย เราต้องการอะไรมากมาย แต่เราไม่ไม่มีโอกาสที่จะเสนอกับใคร เป็นโอกาสดีที่ที่เราได้มีโอกาสได้มาบอกกับ หลาย ๆ ท่านที่มาร่วมเสวนาในวันนี้นะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่ท่านนายอำเภอนะครับ รวมถึง หน่วยข้าราชการ หน่วยงานข้าราชการนะครับ ผู้ประกอบการนะครับ รวมถึงเพื่อนๆของชุมชนต่างๆ ในเกาะสมุย
เพื่อให้ทุกๆประเด็นได้ถูกนำมาแก้ไขและขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม ในเวทีสานเสวนามีการตั้งคณะทำงานขึ้นในสามหัวข้อ ได้แก่ ด้านสังคม สุขภาพ และสิ่งแวดล้อม ซึ่งแต่ละด้านก็จะตั้งประธาน รองประธาน เลขานุการ และเหรัญญิก เพื่อการประสานงานการทำงานที่มีประสิทธิภาพ เมื่อตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้ว ก็ได้มีการจัดประชุมและจัดอบรมหลายครั้ง เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านการแก้ไขปัญหา สร้างสัมพันธภาพที่ดีในการทำงานร่วมกัน และผลักดันให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริง
คือสารเสวนานะการพบคนหลายหลายคนมากคนเนี่ยแต่ละคนมีมีความรู้สึกซึ่งซึ่งอะไร หลายหลายคนไม่ได้ถูกปฏิเสธแต่ว่าหลายหลายคนมีความรู้สึกซึ่งเอออย่างนั้นนะอย่างโน้นอย่างนี้นะคนอื่นเขาคิดถ้าได้รวบรวมทั้งหมดนั้นนะหลายหลายคนเข้ามาพูดแล้วเป็นไปทางเดียวกันหรือว่าเกิดความรู้สึกเดียวกันนะเรามีพลังสูงมากนี่นี่คือสิ่งที่ได้เกิดความรู้สึกแล้ว
เราตื่นได้ตอนนี้แล้วสมุยของเราอ่ะอาจจะขวากไว้รุ่นหลังของเรา และลูกหลานของเราเนี้ยจะได้อยู่สุขสบายตามที่เรามีเจตนาว่า ขวัญร่วมกันขวัญให้ไกลไปถึง คิดว่าสมุยคงจะปลอดต่อมลพิษภาวะอะไรต่างๆซึ่ง เราคิดว่าที่มาเลือกเอาเกาะสมุยครั้งนี้ พวกเราภูมิใจและต่อไปนี้จะประชาสัมพันธ์
ข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อ อนาคตของสมุยของเรานะคะเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
โดยกิจกรรมการสานเสวนาในครั้งนี้ อยู่ภายใต้การสนับสนุนของกระทรวงพลังงาน ที่ได้เสนอพื้นที่เกาะสมุย เป็นตัวแทนประเทศไทย และได้รับคัดเลือกอย่างเป็นทางการในโครงการ เอเปก Low Carbon Model Town เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และนี่ก็เป็นหนึ่งทางออกของคนสมุย ที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นสมุยที่น่าอยู่และรองรับการเจริญเติบโตของเมือง และการใช้พลังงานที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
Okay, this process, I think um, that each team has their own so-called targets, objectives, and they do field work and bring back uh, to discuss about the future, uh, about the future of Samui. I think it's very important process, process to deliberate among yourselves. And um, yes, I just listened to the opinions. Also, you need education or leadership. So the new issue will come up after discussions. So by doing so, it's not only top-down so-called uh, uh, guidance. Rather, you by yourself think about it and um, consider, then finally take actions. That's very important process that I learned from this uh, island.
คณะกรรมการของ เอเปก เนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะทดลอง นะครับก็คือเมืองประเภทที่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเมืองท่องเที่ยวก็แปลว่าเป็นเมืองที่ประชากร ประชากรในเมืองเองเนี่ยอาจจะไม่มากนักแต่มีมีนักท่องเที่ยวมาเต็มไปหมดเลย ลักษณะพิเศษของเมืองท่องเที่ยวก็คือเมื่อเมื่อเป็นที่นิยมแล้วเนี่ยการเจริญเติบโตจะสูงเป็นทวีคูณนะครับก็คือจะใช้ไฟฟ้าจะใช้ประปาเนี่ยสูงขึ้นเป็นสองหรือสามเท่าจากเมื่อสักสองหรือสามปีก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็มีคณะกรรมการเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับประกอบด้วยประมาณสักยี่สิบท่านนะครับก็ มาเยี่ยมชม เมืองต่างๆก็ตัดสินใจที่จะเลือกสมุยให้เป็นเมืองทดลองต้นแบบในการที่จะสร้างแผนพัฒนาแบบโลคาร์บอนนะครับ
สถานการณ์โลกร้อนเป็นสิ่งที่น่าหวั่นวิตกเพราะผลกระทบจากมัน คือการทำลายล้างมนุษยชาติ มีการตื่นตัวขึ้นทั่วโลกการรณรงค์เรื่องสภาวะโลกร้อนโดยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน นิ่งเฉย หรือแก้ไข เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่น่าวิตก ชาวสมุยเห็นตรงกันว่าการพัฒนาสมุยให้เป็นเมืองน่าอยู่ให้สอดรับกับความเจริญนั้น ต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
เรื่องขยะนะครับเรื่องขยะนี่ผมจะฝากท่านทำงานช่วยกันคิดนะครับผมจะให้ประเด็นว่าเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยสี่สิบหกตัน เดือนธันวาเนี่ยสูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตัน ตั้งแต่ผลพวงจากไฟดับมาเนี่ย ปัญหาการจัดเก็บขยะช่วงนี้มีปัญหา
การบริโภคอย่างมากมายทำให้เกิดขยะ การจัดการขยะโดยการเผา อาจทำให้ขยะหายไปกลายเป็นเถ้าถ่านแต่สิ่งที่ตามมาคือการส่งฝุ่นควันและกลิ่นเหม็นไปทั่วอาณาบริเวณและแน่นอนเมื่อก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากถูกปล่อยออกไป ซึ่งนั่นก็คือต้นเหตุของภาวะโลกร้อน จากเวทีสารเสวนาได้เลือกปัญหาสิ่งแวดล้อมนำมาแก้ไขก่อนได้แก่เรื่องขยะและเรื่องพลังงานซึ่งทำให้ทราบถึงแนวคิดของชาวสมุยที่ต้องการแก้ปัญหานี้เป็นปัญหาเร่งด่วน
ครับเชิญครับ ที่ผมว่าคือจริงๆชาวบ้านเรายังไม่เข้าใจในเรื่อง แยกขยะ
ขยะที่มีอยู่เนี่ยทำยังไงให้มีมูลค่าประชาชนเนี่ยหรือชาวบ้านเนี่ยควรจะจัดการเรื่องนี้เองได้แต่ว่าเขาเขาไม่รู้กระบวนการ
ขยะคือชาวบ้านหรือว่าผู้ประกอบการยังไม่มีความรู้ที่ที่แน่นอนและชัดเจนเกี่ยวกับการคัดแยกขยะ ก็ทำให้มีขยะที่ไม่ได้คัดแยกเยอะมาก ทำให้เตาเผาขยะที่มีอยู่ลูกเดียวบนเกาะสมุยมีปัญหา
จากการศึกษาดูงานในด้านต่างๆที่คณะทำงานชาวสมุยได้พบเห็นนั้นได้นำมาสู่การแบ่งปันประสบการณ์ในเวทีสานเสวนาเพื่อหาข้อสรุปในการแก้ไขปัญหาทั้งสามด้าน ทั้งด้านสังคมสุขภาพสิ่งแวดล้อมและข้อสรุปทั้งหมดในเวทีนี้กำลังจะนำไปสู่มิติใหม่ของการพัฒนาสมุยจากการมีส่วนร่วมของชาวสมุยอย่างแท้จริง
ต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างไม่ร่วมไม้ร่วมมือกัน สังคมนั้นก็คงจะมีปัญหาตามมาอย่างมากมายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าวันนี้คงจะได้ข้อสรุปจาก ผู้นำชุมชนทั้งเจ็ดตำบลในอำเภอเกาะสมุยเรานะครับในการที่จะฟันฝ่าอุปสรรค ไปสู่การพัฒนาเป็นเมืองต้นแบบ ของประชาคมอาเซียน ในโอกาสต่อไปด้วย
ได้ไปศึกษาดูงานเช่น ขยะที่ระยองนะคะ ก็ดีมากและได้ลงมือทำนะคิดว่า จะช่วยได้เยอะ ไปปลูกฝังให้กับ ชุมชนให้รู้จักคัดแยกขยะและให้รู้จัก ความสะอาด อันนี้อยู่กลุ่มสุขภาพนะคะ
มีการ รณรงค์ชักชวนประชาชนให้มาช่วยเหลือเรื่องขยะ ขยะ ตามบ้านหรือว่าขยะที่ตามถนนค่ะ ก็จะดำเนินการเรื่องขอ ทุนสนับสนุนจากเทศบาลแล้วก็ จะกำลังจะทำโครงการเขียนงบประมาณอยู่
ไฟฟ้ามันดับบ่อยมากเราน่าจะ มีแหล่ง พลังงานทดแทนเอาไว้เพื่อที่ว่าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเราจะได้มีอะไรสำรองกาบมะพร้าวหรืออะไรแล้วแต่นะคะแล้วมะพร้าวเราเป็นแหล่งผลิตมะพร้าวอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะแล้วชีวมวลเราก็เยอะขยะเราก็เพียบนะคะ ถ้าเราสามารถเอาทุกอย่างเนี้ยมารวมกันได้แล้วผลิตเป็นแหล่งพลังงานได้จะเป็นความคิดที่สุดยอดมากเลย
ที่ที่มาตรงนี้ก็คือมีสามด้านนะคะมีด้าน สุขภาพด้านสิ่งแวดล้อมด้านสังคมซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ตื่นตัวต่างคนก็ต่างจะมุ่งทำงานในในแต่ละด้านของตัวเองอะค่ะให้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะส่งมอบเกาะสมุยของเรานะคะให้กับลูกหลานนะคะ เป็นเกาะสีเขียวเกาะแห่งพลังสะอาดค่ะตรงนี้
อยากจะพูดกับคนสมุยว่า พวกเรานี่จะจงมั่นใจตัวเองว่าเรายังเป็นคนในถิ่นอยู่ค่ะเราอย่าคิดไปอยู่ที่อื่นสมุยกำลังเป็นแผ่นดินทองเป็นของพวกเราเราต้องรักษาไว้ลูกหลาน ต่อไปวันข้างหน้านะเราต้องให้วิชาความรู้กับตัวเองแต่ก็ให้ความรู้กับลูกหลานเราอย่าคิดว่าเราอายุมากแล้วยังทำได้ไม่ได้ชีวิตที่เหลือเรายังมีความสุขค่ะ
สมุยกำลังพัฒนาไปสู่การเป็นเมืองต้นแบบด้านสิ่งแวดล้อม ที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ประสานเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย พัฒนาเกาะสมุยอย่างยั่งยืน ภาพอนาคตที่สวยงามของเกาะสมุยกำลังจะเป็นจริง
ปล่อยให้ความรักมันอิ่มอยู่ในในใจขึ้นที่หน้าขึ้นที่ตานี่แหละดวงหน้าหรือตาเนี่ยเป็นสิ่งที่บอกว่าผมเป็นมีความรู้สึกอย่างนี้กับสมุย
รักสมุยครับ
รักสมุยค่ะ
ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมได้เห็นผ่านมาเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของกระบวนการที่เราเข้าไปในพื้นที่ ไปถามชุมชนว่าสนใจไหมอยากจะเห็นการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง แล้วเราก็เริ่มที่จะเข้าไปสัมผัสไปถาม แล้วก็มีข้อตกลงว่าอยากที่จะเห็นตรงนั้น เราก็กำลังชวนชุมชนในเกาะสมุยไม่ว่าจะเป็นชุมชนที่อยู่ในพื้นที่แล้วหรือคนที่เข้ามาร่วมพัฒนา และเรากำลังเดินหน้าไปว่าแล้วสิ่งที่ท่านอยากเห็นนั้นเนี่ย เกี่ยวเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างไร เกี่ยวเรื่องสุขภาพ เกี่ยวเรื่องสังคมอย่างไร และตรงนั้นเรากำลังเดินหน้าไปที่จะร่วมกันคิดว่าใครจะทำล่ะ และจะทำอย่างไร ไปสู่สิ่งที่ผมเรียนแต่ต้นว่าเราจะส่งมอบเกาะสมุยให้กับลูกหลานอย่างไร ขอบคุณครับ
เอาชุมชนและหมู่บ้านบางโป จะมัวรีรอกันอยู่ทำไม มาเถิดมาเถิดเร็วไว้ เรามาร่วมใจกันพัฒนา
ครบสมัยในสมุย เอามาคุยให้เห็นให้เป็นอนุสรณ์ ปัจจุบันสาในอำเภอประเสริฐได้เข้ามา ไม่อาตอนนำราษฎรอยู่ทุก สนุกสบาย